หลังจากที่สบคมีมติเห็นชอบยกเลิกพรกฉุกเฉินในการรับมือสถานการณ์โควิด สิบเก้า ส่งผลให้การดำเนินงานของสบคสิ้นสุดลง สอดรับกับแผนปรับโควิด สิบเก้า จากโรคติดต่ออันตรายสู่โรคติดต่อเฝ้าระวังเริ่ม หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป สำหรับแนวทางในการรักษาโรคติดต่อเฝ้าระวังนี้ ประชาชนที่ติดเชื้ออาจจะมีความกังวล แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะกระทรวงสาธารณสุขมีแนวทางในการรักษาโรคติดต่อเฝ้าระวังนี้
สำหรับแนวทางหลังจากที่ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไปแล้วเนี่ยที่โควิดจะเข้าสู่เป็นโรคที่ต้องเฝ้าระวังหรือว่าเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยในส่วนของคนไข้เองนะคะก็ไม่ต้องกังวลใจสิทธิการรักษาต่างๆยังเหมือนเดิมคือไม่ต้องเสียตังค์นะคะรักษาตามสิทธิ์เป็นบัตรทองจะเป็นบัตรจ่ายตรงหรือว่าเป็นบัตรประกันสังคมได้ทุกอย่างตามสิทธิ์ตามเดิมหากท่านมีอาการท่านตรวจ เอ ที เค เบื้องต้นแล้วพบว่าผลเป็นบวกถ้าเป็นเขตที่อยู่นอกเขตเทศบาลเองเนี่ยสามารถติดต่อรพสตใกล้บ้านได้หมดเลยนะคะถึงแม้ว่ารพสตถ่ายโอนไปอบจแล้วก็ตามแต่ในเรื่องของการรักษาพยาบาลไม่มีการเปลี่ยนแปลงประชาชนยังได้รับบริการเต็มที่เหมือนเดิมและในส่วนที่ท่านไม่สามารถ เอ่ออยู่ในเขตเมืองหรือว่าทำมือถือไม่เป็นเข้าไลน์มิตรแท้ไม่ได้นะคะก็สามารถมาติดต่อที่โรงพยาบาลโดยมาที่จุดบริการที่เรียกว่าเป็น เอ อาร์ ไอ Clinic ของโรงพยาบาล เอ อาร์ ไอ Clinic โรงพยาบาลจะเปิด แปดโมงเช้าจนถึง สองทุ่มนะคะถ้าท่านเป็นนอกเวลาราชการเนี่ยก็ให้มาที่ห้องเอ่อฉุกเฉินของโรงพยาบาลก็จะมีมุมแยกสำหรับ รักษาในกลุ่มที่สงสัยโควิดนะคะ อื่นๆก็คล้ายๆเดิมเลยค่ะยังต้องคงต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็ถ้าท่านอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าอยู่ใกล้ชิดกับกลุ่มเปราะบางคนแก่คนชราสตรีตั้งครรภ์อะไรก็ตามแต่ยังต้องเฝ้าระวังเหมือนเดิมนะคะอย่าเพิ่งชะล่าใจไปยังต้องป้องกันตัวเองนะคะเป็นไปได้นะคะก็ใส่หน้ากากอนามัยในตอนที่เราต้องไปในชุมชนที่แออัดหรือว่าเข้ากับคนเยอะๆนะคะอันที่สองก็ยังเหมือนเดิมยังต้องล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างนะคะสำหรับวัคซีนเข็มกระตุ้นก็ยังมีบริการฟรีให้ตลอดนะคะยังเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและก็ความหมายในการที่สร้างความปลอดภัยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองค่ะสู้ๆนะคะสวัสดีค่ะ
ขอให้ทุกคนมั่นใจได้ว่าแนวทางการบริหารจัดการในส่วนที่เกี่ยวข้องทางการเฝ้าระวังการรักษาโรครวมถึงการจัดการวัคซีนมีรองรับไว้อย่างชัดเจนค่ะ